เตรียมยึดเงินคนละครึ่ง plus คืนไปยังรัฐบาลข่าวนี้จริงไหมแล้วคุณจะโดนหรือเปล่ามาตามข่าวให้นะครับกับข่าวสตางค์มีเดีย 8 พฤศจิกายน 2568 นะครับคือเขามีการประกาศเนาะสำหรับคนที่เคยไม่ใช่เคยสิคนที่ได้รับเงินคนละครึ่งนะเฟสปัจจุบันเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้ใช้เงินเลยสักครั้งนะครับจนถึงเวลา 5 ทุ่มวันที่ 11 พฤศจิกายน 68 เนี่ยนะครับจะโดนตัดสิทธิ์แล้วเงินที่คุณได้เนี่ย 2,000 หรือ 2,400 เนี่ยจะถูกยึดคืนแล้วก็ไปทางรัฐบาลส่วนกลางนั่นเองแล้วก็จะนำเงินตรงนี้นะครับไปเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ในเฟสที่2ดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งไปแล้วอย่างต่ำ1ครั้งอันนี้ไม่ต้องกลัวครับคุณสามารถใช้สิทธิ์ยาวไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้ใช้สิทธิ์สักครั้งเลยรีบใช้สิทธิ์ก่อน 5 ทุ่มวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับจะได้ไม่โดนตัดสิทธิ์ด้วยความเป็นห่วงจากช่องสตางค์มีเดียตอบเคลียร์ชัดแล้วนะใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับคนละครึ่งคอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับแล้วก็อย่าลืมละกันไปถามได้ที่ Facebook Page ข่าวสตางค์มีเดียนะครับอันนี้แบบใกล้ชิดกันมากๆอย่าลืมไปกดติดตามแล้วบอกว่ารับชมจาก YouTube นะครับส่วน YouTube ยังมีเหมือนเดิมสามารถติดตามได้ทั้ง2ช่องทางแล้วเจอกันในข่าวหน้าครับ